คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย เออจริงๆเมืองโคราชเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเว้ยมันอยู่แถวอำเภอสูงเนินอะ แต่ว่าเขาเนี่ย คือเขาก็ย้ายเมืองมาที่ใหม่เนาะเพราะว่าแบบเมืองเมืองที่เก่ามันคับแคบลงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วที่ใหม่ก็จะได้สร้างคูเมืองเพื่อจะแบบป้องกันศัตรูเข้ามาโจมตีเมืองอะไรเงี้ยเหมือนแบบไททันเข้ามาบุกกำแพงเมืองเงี้ยตุ้มเข้ามาเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรจะป้องกันก็เลยต้องสร้างกำแพงเมืองเอาไว้ใช่ไหมล่ะคราวเนี้ยเขาก็เลยมีกำแพงเมืองขึ้นมาเสร็จแล้วมีกำแพงเมืองก็ต้องมีคูเมืองใช่ไหมพอมีคูเมืองเสร็จ พอยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยความเจริญมันก็เข้ามาเว้ยทำให้เกิดการตัดถนนขึ้นมากมายหลายสายเลยและถนนหลายๆสายเหล่านั้นน่ะก็ตัดผ่านคูเมืองไปหมดเลยทำให้คูเมืองในปัจจุบันน่ะถูกแบ่งเป็นสิบเจ็ดส่วนนั่นก็คือ
แล้วมันคืออะไรวะ
ก็ไม่แย่นะ เข้ามา สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่วัดพระนารายณ์มหาราชนะครับดับเครื่องรถก่อนแล้วกันนะ ก็วันนี้เราก็มาทำ โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ
อ๋อครับ
เราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ต้องมีเกราะป้องกันนะครับก็คือใส่แมสนั่นเองนะครับ โอเคครับวันนี้ สถานที่แรกที่เรามากันนะครับผม
อ่าครับ
นั่นก็คือ วัดพระนารายณ์นะครับ วัดที่แบบคนโคราชจะเฮ้ยมันมีวัดนี้อยู่ด้วยเหรอวะเนี่ย แต่ว่าวันนี้ครับเราจะพามาดูว่าที่นี่มีอะไรนะครับ ไป
ป่ะ
วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง
พระนารายณ์วรวิหารนะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองโคราชเลยนะครับ เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองเลยครับวัดนี้ ซึ่งวัดนี้เคยเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ บรรจุอัฐิของท้าวสุรนารีนะครับ ตรงทิศตะวันออกของวัดนะครับต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยได้ย้ายออกไปประดิษฐานที่ใหม่ตรงประตูชุมพลซึ่งเป็นสถานที่ปัจจุบันนะครับผม
เฮ้ยทำไมมึงอ่านสคริปต์วะ
ไม่ได้หาอะไรมาเลยครับตอนนี้
วัดพระนารายณ์หรือชื่อเต็มๆว่าวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คูเมืองและกำแพงเมืองของเมืองโคราชสร้างเสร็จพอดีนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นวัดพระนารายณ์ชื่อว่าวัดกลางนครวิหารนะครับ แต่ก็ได้มาเปลี่ยนชื่อในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และนี่ก็คือวิหารหลวงวัดพระนารายณ์ซึ่งข้างในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูป
ปางมารวิชัย
และก็มีแป๊บนึงนะ insert ยังไม่มา มีภาพเขียนสีรูปเทวดาอยู่ภายในครับ ซึ่งจริงๆแล้วพระวิหารหลวงเป็นพระวิหารที่สร้างขึ้นมาทีหลัง แต่ว่าพระวิหารหลักนั้นก็คืออุโบสถกลางน้ำครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะ อุ้ย spoil โอเคฮะ จบละ ไม่มีข้อมูลแล้วครับ พอแล้วมั้ง
โอ้ยแล้วเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งมันคือวัด วัดอะไรนะ
วัดพระนารายณ์
ไม่ ตรงนี้วัดอะไรนะ
มันเป็นโบสถ์กลางน้ำ
โบสถ์อะไรนะ
โบสถ์กลางน้ำ
โบสถ์กลางน้ำ
อ่าวัดพระนารายณ์เนี่ยไม่ได้มีแค่อุโบสถแค่ตรงที่เราไปดูเมื่อกี้นะ แต่ว่าผมค้นพบว่าวัดพระนารายณ์มีโบสถ์กลางน้ำนะครับ
เออ
ตรงนี้นี่เป็นลักษณะโบสถ์กลางน้ำเลยนะ
มีกลางน้ำแล้ว
เพราะว่ามีแบบน้ำล้อมรอบทั้งสี่ด้านเลย ก็ตามชื่อวัดครับวัดพระนารายณ์ก็คือเมืองโคราชก็อย่างที่ผมบอกไปสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยต้องการที่สร้างเมืองโคราชขึ้นมา วัดนี้ก็เลยชื่อว่าวัดนารายณ์วรวิหารก็คือวัดนารายณ์มหาราชวรวิหารนั่นเองก็บ่อน้ำนี้ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสิบเจ็ดบ่อของโคราชนะครับ
อ๋อ
ที่เอาไปทำพิธีต่างๆของพระราชวังบ้างหรือของส่วนงานอื่นนะครับ แบบเช่นพิธีการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอะไรประมาณนี้นะครับ
คือสีนั่นเดียว
แต่ก็ปลาก็อยู่ได้นะครับเนี่ยปลาก็อยู่ได้แสดงว่าก็คุณภาพก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
นี่เกือบจะแม่น้ำคงคาแล้วเนี่ย
โอ้แม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคานี่ที่ที่ที่อยู่แถวแถวกรุงเทพป่ะครับ
ที่ที่เป็นซิงเกิลของไอเชี่ยกูลืมแล้วไม่เล่น
อ่ะอันนั้นที่ไหนวะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
เออ
ว่าว่าในโบสถ์กลางน้ำมีอะไรบ้าง
ใช่ ไป
เออไปไปกันอ่ะไป
เออมันปิดครับ
อ๋อเขาปิดไล่เราบอกว่าแบบเห็นเด็กเวรนี้มา
เออ
เลยปิด
เด็กพวกนี้มึงมาทำไมกัน
ปิดหนีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อครับเนี่ย
ครับเราจะไปศาลหลักเมืองครับ
อ่า
เออทำไมอ่ะก็จะไปอ่ะทำไม
ถามเฉยๆครับผม
อ๋อ แต่จริงๆอันนี้คือศาลหลักเมืองนะครับ ซึ่งพิธีกรเราเขาขี้เกียจพูดนะเดี๋ยวผมไปพากย์ให้ทีหลังนะ โอเคครับ ตัดเลย
ศาลหลักเมืองนครราชสีมาคาดว่าสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองขึ้นมาเลยครับ ตามแนวคิดการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสาเมืองในเขตคูเมืองนะครับ ในสมัยโบราณเขามีความเชื่อกันว่า ถ้าไม่มากราบไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเดินทางจะทำให้เกวียนติดหล่มเดินทางไม่ได้ ในปัจจุบันก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองนครราชสีมาเลยนะครับ ว้าว
ไปกินตรงนี้มั้ยล่ะ วันนี้วันอะไรวันเสาร์น่าจะเปิดอยู่นะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนนจอมพลนะทุกคน เราจะพาทุกเราไปดูถนนที่สวยงาม
ไอ เนี่ยบ่ายโมงแล้วเนี่ย หิวข้าวชิบหายเลยไปได้แล้วเนี่ยไปกินข้าวแม่งมาก็มาช้ากว่าจะถ่ายเสร็จแม่งบ่ายโมงน่ารำคาญชิบหายเลย ไปกินดีกว่าปะ
อ๋อแล้วอินเสิร์ตกูว่า
จะกิน
เรากินข้าวเที่ยงกันมาแล้วนะ ก็
เออ
มีพลังขึ้นมาเยอะ
อืม
ตอนนี้เราก็มาเดินกันตรงที่เป็นถนนจอมพลนะครับ
เออ
ถนนเส้นนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเห็นมีร้านทองเยอะนะครับ ก็เป็นสถานที่ขายของมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะ ร้านทองมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ถนนจอมพลเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับ จอมพลปพิบูลสงครามนะครับ ก็เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ เช่นเหตุการณ์กบฏบวรเดชนะครับ ช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้า ประมาณ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองประมาณนี้ครับ ไม่นานมาก
ถนนจอมพลแต่ก่อนชื่อถนนเจริญพานิชครับ แต่ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ในช่วงสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ถนนเริ่มต้นจากหลังประตูชุมพลผ่านศาลหลักเมือง แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ประตูพลล้าน ปัจจุบันเนี่ยถือว่าถนนจอมพลมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของเมืองโคราชเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นที่ตั้งของร้านค้าจำนวนมาก และที่คุณเห็นตึกสองชั้นแบบนี้สมัยก่อนถนนจอมพลไม่มีนะครับ ถนนจอมพลมีแต่ตึกชั้นเดียวแล้วก็บางส่วนนี่ก็เป็นดินนะฮะ
และตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ประตูชุมพล
อ่ะนะครับ ประตูชุมพลนะครับอ่าแล้ว
เป็นประตูที่มีความเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสูงไปไหนเนี่ย ลงมา เออ
<laughs>
ก็มันก็มีความเชื่อกันนะครับว่าใครที่รอดประตูนี้ด้วยกันอ่ะก็ พูดว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออนั่นเดี๋ยว
ก็จะกลับมาเจอกันอีกปะ รอด รอด มึงโลกกันหน่อยควาย
และนี่ก็คือประตูชุมพลครับเป็นประตูเมืองทิศตะวันตกของเมืองนครราชสีมา สร้างมาพร้อมกับเมืองเนี่ยนะฮะเป็นส่วนประกอบของระบบป้องกันศัตรู และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของเมืองนครราชสีมา และลานย่าโมในสมัยก่อนเป็นถนนที่มีลักษณะเป็นวงเวียนล้อมรอบ แต่ก็มีการปรับปรุงมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ สรุปใช้เสียงไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ผมก็ตั้งแต่เกิดมาอยู่โคราชตั้งแต่เกิด ก็ไม่เคยเข้ามาที่นี่สักทีเลยนะ
เออผมก็ไม่เคย
ครั้งนี้จะเป็นการเข้ามาครั้งแรก เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็คือพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ซึ่งตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วครับ โดยจะอยู่ทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็กระจายในหลายจังหวัดครับ โอเคครับ มาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถือกำเนิดการรวบรวมโบราณวัตถุศิลปวัตถุของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดา และนอกจากจะจัดแสดงของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ที่รวบรวมไว้แต่เดิมแล้ว ยังจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุที่ได้จากแหล่งโบราณคดีโบราณสถานในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งสิ่งของที่ประชาชนบริจาคให้เพิ่มเติมภายหลังอีกด้วยนะฮะ
เงียบเหงามากจริงๆ แทบจะไม่มีใครมาเลย วันนี้เพิ่งเป็นพวกผมเนี่ยเป็นพวกแรกที่มาของวันนี้นะ เบรกแตกแล้วเบรกแตก
โอ้เหนื่อย ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นคูเมืองที่ยาวที่สุดของเมืองโคราชนะครับ ก็ชื่ออะไรผมยังไม่แน่ใจนะ ก็เพราะว่ามันยาวสุดเพราะว่าผมดูในแผนที่นะ เพราะว่าความยาวของมันเนี่ยจากโค้งฝั่งนู้นนะครับ ก็โค้งไปตรงขอบเมืองด้านทางทิศ ตรงนี้ทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ยาวไปด้านทิศเหนือฝั่งนู้นไป เดี๋ยวไปดูป้ายตรงนู้นกันว่าคูเมืองตรงนี้ชื่ออะไร
เนื่องจากในปัจจุบันนะครับคลองรอบโคราชถูกแบ่งเป็น สิบเจ็ด ส่วน ดังนั้นก็ต้องมีชื่อคลองอยู่แล้วแน่นอนนะครับ และด้วยความสงสัยนี้เลยทำให้ผมกับเพื่อนๆเนี่ยได้บังเกิดภารกิจตามหาป้ายชื่อคลองทั้ง สิบเจ็ด ส่วนนี้ขึ้นมานะครับ โดยทุกคนจะสังเกตเห็นคลองที่ผมไปถ่ายก่อนหน้ามาแล้ว แปด คลอง ผ่าน cutscene ตอนเปลี่ยนสถานที่ของผมนะครับ โดยตอนนี้เรากำลังให้ความสนใจกับคลองนิรมิตชลเขตอยู่นะครับ เพราะว่ามันยาวที่สุดจากที่พวกผมดูแผนที่มาแล้วเนี่ย คูเมืองนครราชสีมานะครับถูกขุดหลังจากที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีดำริให้สร้างเมืองนครราชสีมาขึ้นมาใหม่ โดยคูเมืองมีความกว้าง หนึ่งพัน เมตร แล้วก็ยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ซึ่งชื่อคูเมืองทั้ง สิบเจ็ด แห่งถูกตั้งขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ในโครงการการปรับปรุงคูเมืองและสร้างประตูเมืองที่สูญหายขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็เจอป้ายคลองนิรมิตชลเขตแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากคลองนี้จะเป็นคลองที่ยาวที่สุด ป้ายคลองนี้ก็ยังเป็นป้ายคลองที่ถ่ายยากสุดด้วยนะฮะภารกิจของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกตั้งเก้าคลอง และนี่ก็เป็นอีกเก้าคลองที่เหลือนะฮะที่ผมไปถ่ายมาได้ ซึ่งมันจะมีอยู่คลองหนึ่งนะครับที่หาป้ายยังไงก็หาไม่เจอ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกัน แล้วไอ้ภารกิจนี้ก็ทำมาซะเหนื่อยแทบตายเลยนะฮะ ใครมันคิดวะเนี่ย โอ้โห เหนื่อยชิบหาย เฮ้ย เลิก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 
ที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือวัดพายัพนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูสิ่งที่วัดส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมีกันนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในถ้ำวัดพายัพนะครับ เป็นถ้ำที่อยู่กลางเมืองโคราชเลยนะแบบว่าใจกลางเมืองโคราชเลยครับ เหมือนถ้ำของจริงมาก แต่เล่าก่อนว่านี่ไม่ใช่ถ้ำธรรมชาตินะครับ เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมา แต่ว่าทำจำลองเหมือนถ้ำธรรมชาติไปเลยครับ
ผมจะขอโฟกัสแค่ถ้ำของวัดพายัพนะครับ คือที่มาของถ้ำนี้นะครับ พระราชวิมลโมลี อดีตเจ้าอาวาสของวัดพายัพ ได้ไปพบหินงอกหินย้อยที่ตั้งขายบริเวณจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นหินที่ถูกระเบิดออกมาจากการระเบิดปูนจากโรงงานผลิตปูนจังหวัดสระบุรีนะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณวัดพายัพจึงคิดหาวิธีเก็บรักษาหินงอกหินย้อยเหล่านี้ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู ก็เลยสร้างกุฏิวายุภักษ์สำนักงานเจ้าอาวาสขึ้น แล้วก็ทำชั้นล่างให้เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยเนี่ยครับ โอเคครับ หมดแล้วครับ หมดบทพากย์ผมเนี่ยแหละ โอ้ย เหนื่อย มีบ่อปลาอยู่ในถ้ำด้วยนะ ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นปลา มันคือปลาทุกคน มันคือปลา ปลา มันว่ายน้ำไปด้วย
ไปลุกขึ้นมา ครับก็เราก็ไปถ่ายกันมาหมดวันเลยนะครับเราก็ค้นพบว่าเมืองโคราช ที่เป็นในในตัวเมืองในคูเมืองเนี่ยก็มีอะไรที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
มันก็ไม่ค่อยมีนะ ถ้าเทียบกับแบบแถวชานเมืองแบบพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะคนส่วนใหญ่อะเวลาพูดถึงโคราชมันจะพูดถึงแบบพวกปากช่องอย่างเงี้ยพวกเขาใหญ่น้ำเขียวอะไรพวกเนี้ยที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะ
ก็ผมก็คิดว่านะครับ ในตัวเมืองโคราชเนี่ยมันมีศักยภาพบางอย่างนะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มาสร้างเมืองนะครับนะครับแต่ว่าตอนนี้แค่ศักยภาพที่มีอยู่อะยังไม่ถูกใช้ออกมาครับตอนนี้
ถ้าขับรถ รอบๆเที่ยวรอบๆแบบดูเมืองเก่าๆผมว่าโอเคเลยโคราชเมืองในโคราชนี่สวยมาก
เออ
ครับก็แบบปรับปรุงสายไฟ
เออเขาก็พยายามอยู่นะ
ก็รอเขาปรับปรุงนะ
เขาไปเขาก็พยายามปรับเอาเอาลงอยู่สร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใหม่ๆขึ้นมา
เรื่อง
เออ
ทำทำแคมเปญอะไรขนาดขึ้นมา
คลองนะ
เออ
รับรอง ปังแน่นอนครับ
ตอนนี้ หิวข้าว
ไปครับวันนี้ episode ที่สองของเรา
เออก็
จบลงแล้วตรงนี้เจอกัน episode หน้าครับจะมีป่าวะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องมีแล้วครับเจอกันครับ
เออหวังว่าจะมีนะเออ นะ